สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Five Night at Freddy สาม นะครับ หรือ สาม นั่นเอง และตอนนี้ก็อยู่ตอนนี้ อ่ะ ผมเล่นแบบเสียตังค์นะครับ แล้วก็มี demo แล้ว แล้วก็ออกมาแล้วนะครับ ผมเพิ่งจะเห็นตอนนี้เลยนะครับ F N A F สาม คุณจะคุณคุณเห็นข้างขวาบนนี้ไหมครับ เห็น F N A F สาม ก็คือ Five Night at Freddy สาม นะครับ โอเค อาจจะเป็นเรื่องราวนั่นก็คือ เนี่ย ตอนที่พี่ต่ายตอนภาคสองอยู่อาจจะกลายเป็นทำลายล้างบริษัทตุ๊กตาก็ได้ หรือโดนเผาไหม้อะไรก็เลยกลายเป็นแบบนี้นะครับพูดยาวไปหน่อย เริ่ม new game กันเลยดีกว่าปึ๊บ อือพี่หมีอะไรเนี่ย น่ากลัวมากเลยอะอืมนี่ไอชอบเรื่องนี้เลยคอมเมนคอมมิงสั่ง โอ้โห มาเป็นวิทยุเพิ่งเล่นนะเนี่ย มาเป็นวิทยุเลยเหรอ ดี ไม่ชอบนะ นี่ อุ้ยนี่มันทำงานบริษัทอะไรเนี่ย แล้วก็มี
Hey, hey, glad you came back for
อะไรอีก ไม่ ไม่รับสาย โอเค งั้นน่าอันนี้ก็น่าจะเป็น อ๋อ ดู พี่ต่ออยู่ไหน เออ แล้วก็อันนี้อาจจะดูดิอุ้ย เสียงอะไร อยู่ในท่อก่อน มีอะไรไหมอืม อืม มีอะไรไหมเนี่ย น่าจะไม่มีนะ อย่ามาหลอนตอนนี้นะ อืม ตอนนี้ไม่มีตัวอะไรมานะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เหนื่อยจุงเบย อ๋อ อันนี้ก็เป็นแค่นี้ โอเค ออก ดูใหม่ อีกทีดิ เออ มีอะไรไหมอืม และไอ้สีเขียวคืออะไร เออ ที่จริงมันปิดมีปิดท่อเลยนะครับ อ๋อ ปิดท่อคืออย่างนี้ โอเค โอเค เปิดละ อืม อืม ระหว่างนี้ก็ตีสามแล้วนะท่านผู้ชม ดูในท่อแป๊บ มีตัวอะไรไหม เออไม่มี ค่อยดีหน่อย ดูใหม่ โอ้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง โอ้ไม่เห็นมีอะไรเลยอะทำไม Five Nights at Freddy สามมันกากงี้ กากอะไม่เห็นตัวอะไรสักตัวเลย โถ่เอ้ย ออกเกมทำไมเนี่ย เออ ประเหมือนว่า ไม่เห็นมีตัวอะไรมาสักตัวเลยกากอะ ไม่เห็นมีตัวอะไรเลย จริงๆนะ จะมีตัวอะไรอยู่ในท่อเปล่า เออ ไม่มีใช่ไหม อืม เฮ้ย ไม่เห็นมีอะไรเลย อะไรเนี่ย เอาละท่านผู้ชม ไม่เห็นมีตัวอะไรเลยนะครับ อืม อือหือ มีเพลงวิดีโออีก ถ้าเพลงวิดีโอมันจะแสดงว่ามันส่งมาเหรอ ดูท่อแป๊บ ถ้าเกิดมาตรงท่อนี้ต้องรีบปิดเลยนะ เพราะว่า อาจจะเป็นเกิดเกิดภัยพิบัติแพ้ก็ได้นะ เพราะว่ามันไอตรงไอตรงเมื่อกี้ อะไรเหรอ เย้ อย่าบอกนะว่าหกโมง เย้ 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 วู้ โอ้ไม่เห็นมีตัวกระตุ๊กตา กันแก๊งอะไรเลย เอ้ยหน้าจออะไรอะตุ๊กเอ้ยอะไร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  เราตายเปล่า หืม โอ้ย อ๋อ แมงเกิล อืม อ๋อใส่ขา ใส่ ใส่ไปเลยอ่ะ ว้าว ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยอ่ะ หืมทางออกอ่ะ โอเค ออก อืม หน้าจอมันเป็นอย่างนี้ <laughs> ตอนนี้ โหมาถึงคืนที่สองเลยเนี่ย ตอนนี้ห้านาทีละ มาถึงคืนที่สองแล้วน่าตื่นเต้น อาจจะมีตุ๊กตาตัวอะไรมาบ้างนะเนี่ย ผมนี่เสียวนะ ไม่ต้องแล้ววิมาดูเลย แต่มันไม่มีแบตเตอรี่เลยเหรอ อืม ดี เออให้ให้ให้เนี่ย มีเพลงวิดีโอก็กดเลยครับ อาจจะส่งจดหมายมาก็ได้ Happy we love you ไม่ใช่ละ อืม มีตัวอะไรมั้งเนาะ ดูท่อครับ อืม อาจจะมาบุกในท่อครับ เพราะว่าไอ้ท่อนี่เป็นเรื่องต้นเป็นต้นเหตุที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเกิดเข้ามาในท่อนี่เราเราปิดไม่ทันนี่แพ้ครับ ก็คือ เออ ปิดแป๊บ มันอาจจะมาทางตรงทางเนี่ยข้างหน้าเนี่ยครับ แล้วก็มาอยู่ตรงข้างซ้ายแล้วก็วิ่งผ่านมาแล้วก็ตายอ่ะ อืม ดูแป๊บ อย่ามีอะไร error ออกมานะ ถ้ามีอะไร error ออกมานี่ มันอาจจะใช้ อุ้ย เดี๋ยวก่อน นี่ไง พี่มี เอ้ยไม่ใช่ นี่มันตัว Roblox อะไรอ่ะ มันชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ เฮ้ย มันหายไปแล้ว อย่ามุดในท่อนะครับ อย่ามามุดในท่อ อย่ามามุดในท่อ อย่านะครับ อย่ามามุดในท่อนะครับ สวัสดีค่ะ ผมชื่อแมงเกิล เริ่มหลอนแล้ว เริ่มหลอนแล้ว มันมีอะไรแปลกๆนะ ดี เพิ่งตีหนึ่งเอง อืม เอาไงดี ปิดแป๊บ มีตัวอะไรมาป่ะ อืม ไม่มีตัวราคามาใช่ไหมโอเคดี มาก โอเคปืน โอ้นี่ไงครับ นี่มันยังอยู่ตรงนี้อยู่เหมือนเดิมเลยครับ เนี่ยดูมุมซ้ายนะครับ มันเห็นตุ๊กตาอะไร แล้วมันก็หายไปอีกแล้วนะครับ ท่านผู้ชม แป๊บ ดูต้องดูตรงท่อนะครับ เพราะท่อนี่อันตรายมากๆเลย ดี และมันหายไปไหนแล้ว อือหือ มันหายไปในพริบตา เราไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะ เราไม่เห็น ไม่ไม่ไม่เพิ่งตีสองเพิ่งตีสอง ต้องทำใจดี ทำใจดีๆ ทำใจดีๆ เอาไว้ ทำใจดีไว้ ให้ ให้มันจบสิ้นเข้าไป โอเค เปิด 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 วิวิดีโอ error ไม่อยากมามองข้างซ้ายเลยอ่ะ เออตีดตีด เร็วเร็วซิ เร็ว camera system เร็ว โอเค อือหือ อย่า อย่าตรงท่อ ตรงท่ออย่านะครับ อุ้ยอู้พี่ตาย อู้มันอยู่ตรงนี้เลยจ้า อุ้ย รีบเปลี่ยน อุ้ย เกือบไปแล้ว อุ้ย หัวใจเกือบวาย เฮ้ย มันหายไปไหนแล้ว อู้ ยีปิดเอาไว้เลยอ่ะ อย่าให้มันมา อืม ก่อน โอเค เนี่ยเกิดเห็นหน้าบอลลูนบอยนะครับ ต้องอย่าด้วยนะคะเกิดออกกล้องไปเจอมันแบ้ใส่นะ แต่เราไม่ตาย มันเหมือนมีอะไรเสียนะครับ โอ้ยโอ้ย ตอนนี้ตีสามแล้ว เฮ้ยเสียงหลอน เอ้ยอย่า
Hello.
อย่าโผล่หน้า อย่าโผล่หน้ามานะ อย่ามานะครับ ตรงท่อนี้ระมัดระวังไว้ไว้ได้ได้ที่สุดเลย ตรงท่อนี้ผมจะรักษาไว้มั่นคงเป็นทหารเลยนะ ถ้ามันมาใช้ปืนยิงไม่ใช่แล้ว เราไม่มีปืนนะ เราเป็นยาม
Hello.
ฮัลโหลหา เอ้ยเดี๋ยวก่อนนี้อะไร อ๋อ พอเพลย์วิดีโอจะมีคำใบ้ออกมาเหรอ มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมโอเคดี อยู่ตรงนั้นไปเลย เออ
Hello.
ตรงนี้ใช่ไหมจ๊ะ ลาลาลาได้เวลาร้องเพลง คิดจะมาตรงท่อเหรอจ๊ะ โอ้ดีสองก็กาก ทำไม Five Nights at Freddy สามมันง่ายกว่าเดิมอ่ะสงสัยมันดัดแปลงให้ง่ายมั้ง
Hello.
เอ้ยเดี๋ยวก่อนมันอยู่ตรงนี้เหรอ โอเค ต้องรักษาตรงท่อไว้ให้ดีเลย อือหือมามาตรงท่อนี่รีบปิดเลยนะ ไม่งั้นจะหายไปภายในพริบตา
Hello.
อืม อาจจะไม่ใช่คำใบ้นะ ยี่เร็วสิหกโมงสักทีสิ หกโมงหกโมงสิ หกโมง เอ๊ะ ไม่มีตัวอะไรมาใช่ไหมดีมากอะ แต่อย่ามานะ เย่ ถ้าเกิดเป็นหน้าบอลลูนบอยรีบเปลี่ยนเพราะว่า เย่ไม่มีอะไรหรอกอุ้ยวิดีโอ error มา error ตอนนี้ทำไม เร็ว เร็วสิ รีบสิมันอาจจะมาตรงท่ออุ้ยเฮ้ยมันมาแล้วตายแน่เรา เฮ้ย อย่านะครับ เฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่า ติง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  เย้ ว้าว งั้นก็เล่นสักหน่อยเพราะตอนนี้มันสิบเอ็ดสิบเอ็ดนาทีแล้วว่า ผมไม่เคยเห็นว่ามันเลยอันนี้นะ มันเล่นตรงนี้กันก่อนดีกว่า อุ้ยพี่เป็ด อ่ะโอเคไปก็ไปอุ้ยเป็ดเป็ดน่ารักจังเลย เป็ดน่ารักอ่ะ เด็กร้องไห้
เย่ เย่เอาไปกินเลย น่ารักไหมเอาไปกินเลย
ตรงไป
เด็กร้องไห้
เอาเค้กมากิน โอ้โนไม่มีเค้กโอ้โอเคงั้นก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ